ภาพของ macro เนี่ยมีนัยสำคัญ ในการที่จะกระทบสินทรัพย์ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น หุ้นเป็นบอนด์เป็นอสังหาหรือจริงๆเป็นคริปโตก็ตามนะครับหลายๆคนก็คงติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดอยู่เรื่องของภาพ macro โดยเฉพาะ ปัจจัยหลักๆอย่างเช่นเงินเฟ้อที่ค่อนข้างสูงขึ้นเราก็เลยต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะคุมให้อยู่นะครับ ดอกเบี้ยจริงๆแล้วอันนี้เป็นตัวเลขของทางด้านอเมริกานะครับก็ถ้าเราย้อนกลับไปประมาณ12เดือนที่แล้วเราจะเห็นว่าดอกเบี้ยพีคอยู่ประมาณ 9% โทษทีครับสุดตัวเลขของเงินเฟ้อเนี่ยพีคอยู่ประมาณ 9% นะครับทุกวันนี้การที่ขึ้นดอกเบี้ยไป ปีกว่าๆที่ผ่านมาตั้งแต่เราๆ 0% ไปถึงแถวๆ 5% เนี่ยซึ่งขึ้นเร็วมากในระยะเวลาที่สั้นมากเนี่ย ช่วยทำให้เงินเฟ้อเนี่ยลงมาอยู่แถวๆ 4% ได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วคำถามต่อมาก็คือ เงินเฟ้อระดับนี้พอแล้วยังที่จะให้ทางด้านของเฟดหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ Fed dot plot กันนะครับ มีแนวโน้มจากการประกาศครั้งที่แล้วครับของทางด้านเฟดหรือทางด้านของเจอโรม โพเวลที่มาให้ minutes ว่า มีโอกาสที่จะขึ้น ถึงอีก2ครั้งในปีนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 5 ถึง 5.25% แต่โดยรวมแล้วเราอาจจะเห็นการ hiking อีกสัก2ครั้งไปถึงประมาณ 5.5 ถึง 5.75% ก่อนที่จะ sideway เรื่องของดอกเบี้ยนะครับคงไปก่อนแล้วค่อยๆปรับดอกเบี้ยลงนะครับจนมาถึง target ที่ประมาณ 2% กว่าๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันจะมีปัจจัยหลักที่ทางด้านเฟดจะต้องคำนึงถึงนะครับปัจจัยหลักเลยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับนอกเหนือจากเงินเฟ้ออาจจะมีเรื่องของ GDP กับ unemployment rate ด้วยนะครับแต่กราฟนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามาดูขวาสุดนะครับเราจะเห็นเส้นสีแดงนะครับ Fed Fund Rate หรือในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเขาขึ้นเร็วมากแล้วเยอะมากในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยช่วยให้เงินเฟ้อโดยรวมเนี่ยก็คือเส้นสีฟ้าเนี่ยหันหัวลงมาได้นะครับแต่ตัวเลขหรือปัจจัยสำคัญอาจจะอยู่ในหมวดของเส้นสีเขียวก็คือตัวของ core inflation นะครับ core inflation ก็คือเงินเฟ้อ หลังจากเราหักลบเรื่องของค่าอาหารแล้ว energy ออกไปตัวนี้จริงๆก็ยังสูง กว่าที่จะควรเป็นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว มีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะคุมตัวนี้ให้อยู่ก็คือตัว core inflation หลังจากตัว core inflation คุมอยู่แล้วเนี่ย แนวโน้มของตลาดโดยรวมว่าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยค่อยจะมีนะครับ ตอนนี้ถามว่าเฟดจะเริ่มชะลอขึ้นดอกเบี้ย แล้วหลังจากขึ้นอีก2ครั้งในปีนี้ตามคาดการณ์นะครับแล้วจะเริ่มลงเมื่อไหร่นะครับจริงๆแล้ว ตามBloomberg Information ที่ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามากกว่า 55% คาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะเริ่มหันหัวลงหรือว่าจะเริ่มลดนะครับ ช่วงปีหน้า Q2 นะครับเพราะฉะนั้น ประมาณ 6-9 เดือนที่จะมาเนี่ยเราจะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณ 2 ครั้ง แล้วคงดอกเบี้ยไว้จนกว่า core inflation น่าจะคุมอยู่ หลังจากนั้น Q2 ปีหน้าค่อยมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ถามว่าช่วงสภาวะแบบนี้ช่วง ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยควรจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างนะครับอันนี้อาจจะเป็นสถิติเล็กๆน้อยๆเอามาให้ดูนะครับก็คือ จาก 9 ครั้งที่ผ่านมาหลังจากการขึ้นดอกเบี้ย ครั้งสุดท้าย เราจะเห็นว่าปีหนึ่งต่อมาจากนั้นเนี่ย S&P 500 จะมีผลตอบแทนที่บวกอย่างมีนัยสำคัญ จาก 7-9 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้อาจจะบ่งบอกว่า เราควรจะรอให้ดอกเบี้ยขึ้นไปจุดพีคก่อนไหมแล้วคนเริ่มลดก่อนที่เราจะลงทุนในหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นคริปโต จริงๆแล้วคำตอบก็คือ ช่วงประมาณนี้ประมาณที่เราเห็นภาพแล้วว่าดอกเบี้ยน่าจะถึงจุดพีคอีกไม่นานแล้วหลังนั้นค่อยๆ sideway แล้วหันหัวลงเนี่ย ดูจากสถิติว่าปีหนึ่งหลังจากสิ่งพวกนี้ที่จะเกิดขึ้นน่ะมักจะส่งผลบวกต่อ S&P 500 เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามสถิตินี้อาจจะช่วงเวลานี้ประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือนช่วงนี้นะครับอาจจะเป็น จังหวะที่สำคัญหรือว่าจังหวะที่เหมาะเจาะในการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ครับผมอาจจะให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า เรื่องของ business cycle เนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะถ้าดูตามของ Turner's framework นะครับเราจะเห็นว่าเราแบ่งได้เป็นทั้งหมด 6 stage ณช่วงนี้ถ้าเราเห็นว่า ภาพของเศรษฐกิจเนี่ย เนื่องจากว่าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับหลักๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของการหดตัวหรือ contraction ของ economy นะครับตอนนี้เราอยู่ประมาณ stage 2 stage แรกของการค่อยๆขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าทำให้มี contraction ของ economy เนี่ยคนก็จะค่อยๆแห่เข้าไปซื้อเรื่องของพวกธนบัตรหรือบอนด์ต่างๆนะครับทีนี้พอ ดอกเบี้ยขึ้นใกล้ๆจุดพีคเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วควรจะเข้าไปซื้อหรือว่าเข้าไปค่อยๆเก็บของในเรื่องของหุ้นหรือ Digital Asset หรือคริปโตด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าการที่เรารอให้มันไปถึงจุดพีคเนี่ยอาจจะได้ต้นทุนที่สูงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น stage 2ใกล้ๆจะเข้า stage 3เนี่ยเราควรจะเข้าไปลงทุน ไว้ช่วงเนิ่นๆก่อนที่ดอกเบี้ยจะถึง จุด peak แล้วก็ค่อยๆทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเข้ามาสู่เรื่องของ expansion อีกทีหลังจากจะลงดอกเบี้ยนะครับ แล้วผ่านไปอีกประมาณ 2-3 ปีเนี่ยเวลาดอกเบี้ยอาจจะค่อยๆลงมาอีกทีหนึ่งทำให้เศรษฐกิจเนี่ยบูมนะครับช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของอึดอัดหน่อยนะครับแต่ถ้าในพูดถึงเรื่องของ บริษัทต่างๆก็ตามที่จะขยาย operation ต่างๆหรือคนจะไปกู้ยืมเงินเนื่องจากว่าดอกเบี้ยอยู่ในสภาวะขาขึ้นนะครับไม่ใช่แค่อเมริกาบ้านเราก็ค่อยๆรู้สึกตัวกันมากถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกเด่นชัดเหมือนตลาดของยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกานะครับจริงๆ cycle ตรงนี้ เราอาจจะดูเป็น mini micro หรือว่าจริงๆเป็น cycle ใหญ่ก็ได้ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1980 เนี่ยครับมาถึงปีแถวๆ 2020 เนี่ย 30-40 ปีนั้นน่ะ เราจะเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆจนมาถึงแถวๆ 0% ในหลายๆประเทศในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา จริงๆแล้วถ้าเราเอาสถิตินั้นมาพูดเราจะเห็นได้ชัดว่า value investor ต่างๆในโลกของหุ้นก็ตามอย่างเช่น Warren Buffett หรือว่าจริงๆ ดร.นิเวศบ้านเราก็ตามเนี่ย เขาสามารถ accumulate wealth หรือว่าสร้างเงินมหาศาลได้เนี่ยเฉพาะใน cycle ที่ ดอกเบี้ยเป็นขาลงครั้งใหญ่ นะครับทีนี้ถามว่ามันจะลงทีเดียวเลยหรือเปล่าก็คือคงไม่อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่สำหรับ mini cycle นี้ เราสามารถเห็นได้ชัดว่า น่าจะถึงจุด peak อีกไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าถึงจุด peak แล้วหลังจากนั้นค่อยๆลงเนี่ยมันก็จะต้องเป็น cycle ของขาขึ้นของสินทรัพย์ อย่างเช่นหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตนะครับนอกเหนือจากนี้จริงๆถ้าเราไป ดูตามสถิติเมื่อก่อนอย่างเดียวอาจจะคงเอามาประยุกต์ใช้เต็มที่ไม่ได้เพราะว่าเรื่องของ เพดานหนี้สหรัฐที่ตอนนี้อยู่ประมาณ32 trillion หรือจริงๆปัจจัยอื่นๆอย่างเช่น QE ที่ทำมาค่อนข้างบ่อยใน 10-15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาประมาณ 30-40 ปีที่ผ่านมานะครับในไซส์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆเนี่ยเราอาจจะเห็นหลายๆสิ่งต่างออกไปในเรื่องของระยะเวลาของ cycle ใหญ่อย่างเช่นขึ้นดอกเบี้ยทีหนึ่งเนี่ย 30-40 ปีแล้วค่อยลงอีกที 30-40 ปีเนี่ยเราอาจจะเห็น cycle ที่ค่อนข้างสั้นลงนะครับแต่ว่า ใน cycle ที่สั้นลงนี้ สิ่งสำคัญก็คือเราควรจะวางแผนล่วงหน้าละว่าณตอนนี้เราควรจะมองถึงสินทรัพย์ประเภทอะไรเป็นหลักนะครับว่า เพื่อที่จะรับรอง ดอกเบี้ยขาลงเนี่ยเราควรจะ stick to the same traditional asset class อย่างเช่นหุ้น หรือเปล่าหรือว่าจริงๆเราควรจะมองสินทรัพย์ที่สามารถ เข้าไปเก็บของได้เนิ่นๆเพื่อที่จะ grow กับ cycle ของมันต่อไปซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะพูดใน section ต่อไปว่า เรื่องของคริปโตหรือเรื่องของวิธีการลงทุนเปรียบเทียบกับ traditional asset class เนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยเรามีมุมมองเป็นยังไงบ้างนะครับ